ก็โอเคครับ สวัสดีครับวันนี้ช่อง SesunaTV นั่นเองนะครับผมวันนี้ก็จะมา อัปเดตสคริปต์นะผมเป็นสคริปต์ของค่าย Speed X Hub นะฮะ ก็เป็นสคริปต์ตัวไหนวะ ตัวนี้เลยนะครับผม นี่ครับ Speed X Hub นะฮะก็เข้าไปเอากันเลยนะครับผมในลิงก์เว็บจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะฮะ โอเคก็เราไปอัปเดตกันผมมีร้านดีๆมาแนะนำครับ
Indyfiveshop ร้านขายไก่ตันแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits Anime Adventure Anime Vanguard และ Fisch ราคาไก่ตันเริ่มต้นเพียงแค่ 10 บาท สุ่มไก่ตันราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 1 บาท ไอ้เหี้ยโคตรคุ้มเลย หากใครสนใจคลิกใต้ description ได้เลยครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย
ก็เปิดตัวรันขึ้นมานะฮะก็เป็น เดี๋ยวผมรอใส่สคริปต์ดีกว่า ก็ตอนนี้ทาง map ได้อัปเดตอะไรไม่รู้คริสต์มาสก็อัปเดตมานานแล้ว นะครับก็รันไปเลยนะครับผมสคริปต์ตัวนี้นะ ทำให้เหลือบรรทัดเดียวนะครับ แล้วก็กดรันไปเลยนะครับก็ นี่ครับแจ๋วเลย ก็สำหรับใครที่อยากได้สคริปต์อีกตัวหนึ่งนะครับอันนี้เป็นสคริปต์ของผมนะครับผมก็ทำเองเลย ก็ทำเองกับมือเลยนะฮะตัวนี้ไหนวะ ไหนวะยังไม่เปลี่ยนชื่อเลย นี่นะฮะก็ตัวนี้แหละ โอเคครับนี่ครับก็เป็นตัวนี้นะครับก็เปิด ESP ได้ครับแล้วก็ Auto Warp นะ warp ไปหาคนได้หมดทุกคนเลยครับแบบไปเนี่ย อะไรอย่างนี้นะครับผมโอเค ก็หากใครสนใจสคริปต์ตัวนี้ก็ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผมแต่ของผมอาจจะไม่ทิ้งนะฮะ นี่ครับก็ดีมากนะครับผม อย่างอันนี้อยู่ teleport ความเร็วก็ปรับได้นะผมความสูงมากระโดดก็เอาสัก100ก็ได้นะ โอเคมาเรามารีวิวกันต่อครับสคริปต์ตัวนี้อันนี้เก็บไปก่อนไว้นี่แล้วกัน ก็ตอนนี้ก็ อะไร farming nuke auto nuke อ๋อไอ นิวเคลียร์ nuke อะไรล่ะนิวเคลียร์ ก็ตอนนี้ main นะครับก็ config auto farm ได้นะฮะ farm ชิง อะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะครับผมโอเค <coughs> ก็ teleport ได้นะฮะ crab ก็เก็บพวกกรงปูอะไรพวกนี้นะครับผม ตอนนี้จะมาฟาร์มกันต่อนะฮะก็เอาเป็น farm fish เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ auto quit นะครับก็ถือเบ็ดแล้วก็ปาลงไปเองเลยโอเคก็ถือว่ายังใช้อุ้ย เฮ้ย ทุกคนมันเร็วขึ้นมาก โคตรเร็วเลย ปกติไม่เร็วขนาดนี้อะของค่ายนี้ ทุกคนดูดิ ดูตรงมุมเนี่ยเป็นการกดเร็วมาก ดูสิทุกคน เร็วจัด เฮ้ยครับผมว่าโคตรดีอ่ะ ก็สำหรับสคริปต์ตัวนี้ก็ว่าก็ยังดีนะครับผม ยังไม่เปลี่ยนใจนะครับ ยังดีที่สุดอยู่ตอนนี้สำหรับผมนะ ถ้าเป็นสคริปต์ฟรีนะครับ ก็ตอนนี้ดีสุด EPS นี่ไง EPS Player ก็มีนี่หว่า <laughs> นี่ แต่ว่าผมชอบอันนี้มากกว่าของผม โอเค ก็หากใครสนใจสคริปต์ตัวนี้ครับ ก็ลิงก์เว็บอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ บ๊ายบาย วันนี้ก็บ๊ายบายนะครับ อาจจะจบเร็วหน่อยนะครับ ช่วงนี้ติดเรียนติดสอบ <laughs> โอเคครับ บ๊ายบาย รอบ2 รอบ3